ว
ปลา เดี๋ยวก่อนนะ
โยนปลา
อ้าว คือโอ้ my god คือแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วแบบเอ้ย
ลงกันเลย โอ้เธอเขานอนขับรถ เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอะไรใช้มือขับรถมือข้างเดียวแล้วก็หมุนแบบเนี้ยเหรอ
เอาข้อมือซุกเข้าไปในแฮนด์รถทำพวงมาลัยทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ฉันว่าอันตรายอ่ะ
ใช่
เออ
หรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่า
เขาตั้งใจสิเขาหัวเราะขนาดเนี้ย
อ๋อ
เออโอ้โห
นี่เป็นเธออ่ะเธอต้องอย่างนี้เลยนะ
เธอมือฉันอะ
หมุนหมุนอย่างเงี้ย
สั้น โอเคดูดิโอ้ย
งัวเอ้ย
เดี๋ยวนะทำไมเรางัวเพราะ
น้อง
เฮ้ยดูดิ
เอ้ยเอ้ยจกไข่
เจอ ทำอะไรของแก
เป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยวิธีดัดฟันใหม่
อิว
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาอมอะไรอ่ะ
อมอะไรอ่ะ แล้วทำไมแบบน้ำลายย้อยแบบตึงงตึงงอ่ะเฮ้ย
แล้ว ประเด็นคือเขาไม่ประเด็นคือเขาอมได้ยังไง
ไม่ได้อมคือแบบมันอาจจะแบบค้างหรือเปล่าแล้วเขาคลายออกไม่ได้อ่ะ
นั่นสิแบบว่าปากแล้วตอนยัดทำไม
เออ
ทำไม
โอเค
อันนี้เป็นลุงขายโรตี
ว่าไป
โอ้โหเขานอนขับรถอย่างเงี้ยเขานอนอย่างเงี้ย
แล้วแบบเร็วมากด้วยนะ
ปังมาก
เป้าเริ่มเริ่มที่ไหนอ่ะ
ฉันว่าน่าจะแถวปากีสถานนี้ป่ะ
สุดยอดอ่ะ
ฉันอยากทำอย่างนั้นบ้างจังเลยอ่ะ
ฉันอยากทำดีกว่า เฮ้ยอันตรายมากเลยอ่ะแจ็คกี้
ดูเฟี้ยวเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวว้าว
Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้นาฬิกาทรายเหรอแบบ <laughs>
นาฬิกาคนนาฬิกาคน หมุน
แบบนี้เลยอ่ะ
จริงแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแต่เขาโอ้ยน้องแม่ น้อง
อะไรอ่ะลื่นล้มคนเดียวน่ารัก โอเคปังจิ้งหรีดเอ้ย
ปั่นจิ้งหรีดเอาไปไหน
เอาแล้วเตะไม่ถูกค่ะแล้วแบบรองเท้าแบบไปแบบไกลมากเลยเอา
คือเตะกะเตะใส่เต็มแรงอ่ะแต่ไม่ได้อุ้ยติดก้นเต้าอ้วงเต้าอ้วง
ดูดิอุ้ยแต่ก้นมันเด้งดึงมากเลย
ดึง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 นะฮะ
เด้งดึงเด้งดึง อะไร
อันนี้เป็นเอ้ยเก่งมากเลย
โอ้
โอ้
ไงล่ะอุบัติเหตุชัดๆแล้วอะไรอ่ะชักดึบจึบจึบ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเขาจะกำลังจะก่ออีก
แต่พอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เหยียงแห หนีแห
เดี๋ยว
ดึงเออ
เอ้ย
เออ
เอา เอา
เออเออ
เอา
เออ ว้าย
ดูดิ โอ้ my god คือแบบมันติดมือ
โยนโบลิ่งใช่มันติดนิ้วใช่เอาไปไงลูก
เอาจะโดดแล้วโดดไม่ได้
แล้วก็เอาอีก
โอ้ยเก่ง
ได้
น่าสงสาร
ฉันว่ามันต้องมีอุบัติเหตุป๊อก
เอา
เอา
เสียวว่ะ
ซีดออกมาเลย
อะไรอ่ะพี่งูป่ะ
สะดุ้งอ่ะพี่บอสแต่จะดุ้งมาก
อันนี้เป็น
อันนี้ไข่ต้มดึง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 เฮ้ยเดี๋ยว
สุดยอด
มันทำไมเปลือกไข่
มันบางแบบนั้นแหละเพราะว่ามันยังไม่ไข่ออกมาไงมันอยู่ในท้องแม่อยู่
ตับ
เอาอะไรอ่ะอุ้ยโดนใส่หัวคนนั้นเลยเหรอ
โดนใส่รถอยู่รถอยู่เฉยๆก็ได้เสี่ยงสตาร์
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย
สวยอ่ะ
สวยมาก
อ่ะดูดิ
สวยมาก
แล้วใช้แรงลมนะ
ใช่มันคือจูรามันคือว่าวจูราเหรอไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งรันฝนตกไงว้าว
แทนที่จะแบบ
เข้าบ้านแบบเปียกน้อยๆเบอร์ อีลาเฮ้ย
สงสารนะฉันเคยเป็นโอ้ย
กิ้งกระกิ้ง
อ๋อแกล้งสามี
สะดุ้งเลยจ้ะ สะดุ้ง
ก็นึกว่าน้ำร้อนเนี่ยแบบโดนใส่เราแบบ
ก็ร้อนแต่ฉันโดนน้ำมนต์ฉันก็ร้อน
ไอหมาตัวเมื่อกี้ใช่ไหมที่
เอุ้ยอ๋อมันเป็นโม่งน้ำอ่ะ
ดี๋ยว
ดึงดึงดึงย่าย่าย่า
เอ๊ะเดี๋ยว
ใครนะอันนี้ไก่โอ้ยกระดูก
เธอ
มันเผลอ
อ่ะ
มันเผลอ
หรือว่ามันคิดว่าเป็นสนามไก่
ไก่ชนมันก็แบบ
โอ้
ฉันเอ้ยอะไร
คือแบบกำลังจะถ่าย TikTok ไงแล้วแบบเอ้ย
โอ้หมาก็ยังล้มเลยเธอหมายังล้มเลยดูสิ หัว
เดี๋ยวก่อนนะ
โยนปลา
อ้าวคือโอ้ my god คือแบบไม่ได้ตั้งใจ
ลงกันเลย
เอ้ยโอ้เอา amazing
แล้วก็เลย
เดี๋ยวก็นะฉันทำไป10 รอบกว่าจะได้
ฉันทำไม่ได้เลย
อะไร
อ่ะอันนี้เป็นอุ้ยเดี๋ยวมาเล่นเป็นโนมาเล่นคีย์บอร์ด นกข้ามโทรศัพท์
ไปแล้ว
ไอ้
อุ้ย
เอามา
อุ้ยไม่ได้
แล้วไปเลยอ่ะ โอ้โห ลูกเป็ด
มันเหมือนเรือ เอา เฮ้ยเขาบอกว่า แมวอ่ะมันกลัวแตงกวามันจริงใช่ไหม
น่าจะจริงโอ้
สูงมากอ่ะ
โอ้ ฉันอยากเล่นเครื่องเล่นนี้สุดอันนี้
โอ้ย
วัวมันคิดว่าเป็นแม่วัวน่ะมันก็เลยอ่ะ
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิอุ้ยแล้วลงสระ
ทำไมวิ่ง ว้าย
เอา
หายไปไหน
เอา
เมื่อกระกระ
อุ้ยอเมสแบบ
เออ
มันเป็นความผิดพลาดที่มันน่ารักนะ
ลืม อ่ะ
ดูเอ้าแล้วตัวนั้นทำไมใส่แมสยูนิคอร์นแบบนั้นล่ะ
แก เห็นไหมยูนิคอร์นแล้วเพื่อนหนีโอ้โห
เอา อันนี้คือ
อันนี้ลื่นหิมะเธอมันลื่น
โอ้โห ลื่นมาก
ใช่
ใช่
อันนี้เป็น
นี่อะไรอ่ะ
ว้าย
เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เขาก็ทดสอบว่ามันแรงขนาดไหนแล้วมันใช้การได้ดีขนาดไหนไง
คือเขาอาจจะดูดแค่ผงออกอะแล้วไปดูดไข่ปุ๊บหายไปเลย
แต่แบบ ไปเลย
ลาก่อนลาอ๋อเฮ้ย
เอ้า
โอ้ โอ้
ผิดพลาดแบบทั้งคู่อ่ะ
เวทีอะเนาะมันก็แบบพังได้แหละแบบไม่ระวัง
เอ้า
โอ้ฉันเนี่ย
เฮ้ยเอ้า
มาป่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ฉันตอนแรกฉันนึกว่ามันจะฉี่แต่ว่าถ้าฉี่แบบ
เฮ้ย
มหัศจรรย์มากอ่ะ
มันวาดเป็นวงกลมเลยอะ
เหมือนกับ
เอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
น้องหมี อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อี ขนลุก
แบบว่าอะไรประหลาดประหลาดแบบนี้เขาบอกว่า1 ล้านคนอ่ะมันจะมีแค่1 คนนะแจ็คกี้
เนี่ยเธอทำได้ไหม
อันนี้ฉันก็ทำได้ดูนะเนี่ย อันนี้ทำตามแล้วก็ใครทำได้ก็บอกนะนี่ฉันก็ทำได
ฉันทำได้
้
แค่เนี้ย
เนี่ยตรึงตรึงตรึงเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉันทำได้แค่เนี้ย อันนี้จะดื้อ
เอา
เฮ้ย กลัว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 
เอ้ยน่ากลัว
ถ้าไส้ทะลุโอ้
อู้ อันนี้ มนุษย์แบบมีกระดูกแต่ก็เหมือนไม่มีกระดูก
มัน
มัน <laughs>
หักยังไงอะฉันพยายามจะหักมันอยู่อะ ไม่ได้อะ
ถ้าหากนี่เธอไปหาหมอเลยนะ โอเค
ว้าย
นี่ไงความสามารถพิเศษอันนี้ดื่มน้ำภายใน1 วินาทีหมดละ ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย Oh my gosh oh
โอ้โอ้ เชีย ยา
god yeah yeah
ยา ไม่อีกได้อีก
โอ้โห
ปัง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเธอ
อะไรอ่ะ
มัน
ไฟแบบ
เอ๋
คือม้าแบบเอ้ยอะไรอ่ะ
มันถมน้ำลายใส่ อะไร
นั่นน่ะดิ
เจออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยยีราฟ เนอะมันจะเลียหน้า
แต่ลิ้นมันยาวอ่ะฉันกลัวแล้วน้ำลายมันเยอะด้วยเอาอะไรอ่ะ
ลิ้นเนี่ย อ๋อ ช้างชน
ชนแฟนมันเอ้า
โอ๊ยนกกระจอกเทศกัดมือด้วยอะเธอ
ไปหมดเลยอ่ะ ไอ้ ออกไปหมด
นึกว่าไก่
เอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาเครื่องหาย
แค่เครื่องหนีบผมเนี่ยนะ
หมึกหายไปเลยอะแบบ
นั่นน่ะดิ
ล่องหนหรือเปล่า
เขาใช้อะไรอ่ะ
ปากกาล่องหน เฮ้ย
ล่องหน
ทำไง
ทำไม่เป็น
เออใช่โอ้ว้าวว้าวว้าวเนี่ยชิคกี้พาย
เฮ้ยอะไร
โอ้โห
อ๋ออันนี้มันเป็นน้ำที่แบบมีน้ำมันพวกน้ำมันแบบลอยอยู่ตรงหน้าไงแล้วมันพอมันติ้งลงไปมันก็จะเป็นแบบนั้น
เป็นน้ำมันใช่ไหม
ใช่ หรือว่าเป็นคราบอะไรที่สกปรก
แต่อันนี้เป็นรอยสัก
รอยสัก
แล้วเรืองแสง
อันนี้อะไร
โอ้ยอันนี้
จะปั๊มนิ้วมือนิ้วเท้า
ฉันว่าอาจจะทำรองเท้าก็ได้ ฟุ๊บ โอ้ยเป็นรองเท้า อุ้ยสวย นี่เป็นการทำความสะอาดบ่อปลาคาร์ฟ
เฮ้ยดูดิ
โอ้
อายะ
เธอ
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโยโอ้ ไม่ผ่านอะอะไร
เออ อันนี้อะไร
บานาน่า
เปียกว้าย ว้าย ว้ายอุ้ย
ดูดิดูดิดูดิ ก็ดูใส่หน้า1 2 3
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอ่ะทำไมล้างจาน
อันนี้เขา
ได้เร็วขนาดนี้
แต่มันจะสะอาดเหรอเธอ เธอดูน้ำสิ
ก็เขาก็จะต้องแบบหลาย ๆ ครั้งดิแต่ความสามารถ
โอ้โห
แว่นลอยได้
แบบอันนี้ไม่เห็นไม่มีหน้าจอแต่พอใส่แว่นเนี้ยมันจะเห็นเป็นหน้าจอมือถือเราแบบ
ใช่คนอื่นจะได้ไม่ขโมยข้อมูลเรา อะไรอ่ะ
เธอเขาเอาหูฟังใส่ลงไปในจมูก
แล้วจะได้ยินอะไรไหมอะ
แล้วมันก็เอาออกไม่ได้
คือแบบว่าออกไม่ได้ โอ้ยก็จะ
เขา
จะต้องทำไงอ่ะ
ไปหาหมอตัดจมูกเหรอ เออมันจะทำไงอ่ะ
ก็คือแบบ เธอฉันไม่ คิดแล้วอ่ะมันเสียวอ่ะ
เฮ้ย
เธอลองดีไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเฮ้ย
กลัวอุ้ย